ครับล่าครับศักดิ์สิทธิ์ภัทรประกิจครับจาก wisdomative ครับผมเราทำเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาภูมิปัญญาให้ก่อให้เกิดมูลค่าเราเรียกภูมิปัญญาใหม่ ก็อันดับแรกเลยคือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็มันก็ดีมากสำหรับวัฒนธรรมการกินข้าว แล้วก็เกี่ยวกับวงการข้าวทั้งหมดเนี่ยเราว่า ไม่ใช่แค่สกลนคร แต่ว่าใน ทั้งหมดของการข้าวเมืองไทยเนี่ยมันควรมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นจนรวมศูนย์เป็นอาร์ไคฟ์ที่มีมูลค่าสูงสำหรับวงการข้าวครับผมแล้วก็สำหรับสกลนครเองเนี่ยก็อย่างวันนี้เนี่ยมีข้าวมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สายพันธุ์นะครับจาก สามร้อย สายพันธุ์ ซึ่งเอ่อมันก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งที่อาจจะเป็น ทางผ่านของหลายๆคน หรืออาจจะไม่ใช่เมืองหลักที่ใครจะเดินทางไปถึงเนี่ยกลับมีมูลค่าหรือมีสิ่งที่มีมูลค่ามากมายขนาดนี้ เมืองไทยเนี่ยมีเป็นแหล่งปลูกข้าวที่ยอดเยี่ยมที่หนึ่งของโลกใบนี้ เรา เคยอยู่อันดับต้นๆของโลกใบนี้ที่ปลูกข้าวจำนวนมหาศาลมาก เรามีแหล่งน้ำที่ดี เรามีดินที่ดี เรามีทรัพยากรที่ทำให้ข้าวเนี่ยมันมี มันมี มูลค่าได้เยอะมากนะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการชิมไวน์หรือการจะชิมกาแฟเนี่ยมันก็เป็นแค่ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งสำหรับข้าวเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้ว วันนี้เนี่ยมันแค่มันแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับการขยับ ให้ข้าวเรากลับมายืนเป็นแถวหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับโลกใบนี้ เรากินข้าวกันทุกวัน เรากินข้าวกันทุกมื้อ แต่เราแทบไม่รู้เลยว่าเมืองไทยมีข้าว เป็นพันสายพันธุ์ เราให้ความเคารพข้าวในแบบที่เราใช้มันแค่ประทังชีวิต แต่เรา แทบไม่เคยรู้เลยว่า มีมนุษย์อีกมากกว่าร้อยคน อีกมากกว่าพันคนที่ลำบากจากข้าว การที่ชาวนายังต้องทำงานมากมายมหาศาล แต่ไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่ ประเทศนี้มีพื้นที่ทำกินที่ลดลงทุกปีจากการที่ มลภาวะต่างๆ หรือว่าสิ่งที่นายทุน ทำกับประเทศนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าวันนี้เราไม่ควรกินข้าวแค่อิ่ม แต่เราต้องกินแล้วนึกถึงเบื้องหลังมันด้วยครับ